น้ำลงเยอะนะครับวันนี้ ผักตบไม่มีนะครับ วันนี้มาแก้ตัวนะฮะวันนั้นผักตบมาอุดตรงนี้พอดีครับเนี่ย โหน้ำลงไปเยอะมากฮะดูนะครับ น้ำลงไปเยอะมาก น้ำลงเยอะนะครับเอาบรรยากาศหมายให้ดูนะฮะ น้ำลงเยอะมาก สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะนะที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้พามาหมายคลองนะ หมายเดิมๆนะครับ มีตัวกินอยู่ก็มาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้นะครับ น้ำลงเยอะครับช่วงนี้ คลิปที่แล้วเจอผักตบอุดนะฮะตกได้แป๊บเดียวก็ต้องกลับบ้านครับเพราะผักตบลอยมาอุดนะฮะ วันนี้น้ำลงเยอะ เยอะมากนะครับ เป้าหมายก็ตามหาปลาใหญ่นะ จะเป็นยังไงจะเจอตัวไหม จะโดนไหม ไปติดตามชมกันครับ หมายดีนะฮะนั่งสบายครับตอนนี้ โต๊ะเล็กๆมานะไม่ได้โต๊ะใหญ่ วันนี้จะตกในระยะ สี่จุดห้า นะ ไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับสองตะขอ กัวเป็นตะกั่วเส้นเล็กนะฮะไม่ใช่ตะกั่วเต็มนะ
这次我真的睡着了。
ใส่เยอะหน่อย ทุ่นนี้ก็เป็นทุ่นทุ่นดอกสโหนนะไอ้ต้นสโหนนะผมเอามาทำเองนะครับทุ่นทำเอง นี่ครับ ลงแล้วครับลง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 โอ้ โดนแล้วครับโอ้โหตัวแรกโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับแต้มแรกมาแล้วดูอะไร โอ้โหมาเลยครับกำลังครับ เนี่ย ไหลพุดลงไปเลย มาแล้วครับแต้มแรกครับ สวยสวย แล้วแต้มสอง แต้มสองครับ เนี่ย หมอนะ แต้มที่สองนะ มาแล้วครับ ไปไป ไปไปไป ปุ๊บ
这次
ถอนแล้วครับ
我真的睡着了。
โดนครับโดนโดนโดน โอ้โห มีโดนครับมีโดน นี่ฮะ ปลากระมังฮะ อีกหนึ่งแต้มสวยๆ ไปแล้วครับ โดนครับหลายทีแล้วไม่โดนครับนะทีนี้โดนครับ โดนแล้ว หลุด หลุดอีกแล้ว โดนครับนะโดนแล้วครับหลายทีแล้วครับไม่กินโอ้โห โดนแล้วครับ สวยๆครับนะ มาแล้วครับสวยๆครับ ปลากระมังฮะ
这次我真的睡着了。
อะไร
เนี่ยอย่าถ่ายฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้ผมนี่นะ
อ่า อ่า
เออหน้าสี่เหลี่ยมเนี้ย
เอาอย่างนี้อย่างเดียว
ครับอย่างนั้นท่านั้นอย่างเดียว เดี๋ยวก็จับไปเรื่อย
อ๋อตัวมันเป็นแบบนี้นี่
เนี่ยปลาผม นี่ครับปลาผมครับ เห็นหน้าไหม
อ่า
ปลาผมใหญ่ครับนะมีน้าเข้ามาช่วยถ่ายนะครับ
ต้องนอนแล้วอ่ะมันจะว่าได้นะครับ
โอเคครับโอ้โหไปเรื่อยเลยนี่น้าเขาช่วยนะครับไม่ช่วยแย่เลย ไอ้ผมครับนะ ได้เสียวเลยครับตัวนี้ ใช้ประมาณโลครึ่งครับ กระมังสวยๆหนึ่งแต้ม เนี่ยขากุ้งนะครับช็อตก่อนหน้าได้ขากุ้งมานะ ดึงวืดนึกว่าปลานะวัดมาติดขามาเลยครับ กุ้งแม่น้ำนะขามานะ
这次我真的睡着了。
โดนแล้วครับนะโดนแล้วโอ้ย ใหญ่ขนาดนี้เลยโอ้ยกุ้งอีกแล้ว โดนกุ้งใหญ่ครับขาดอีกแล้วครับเนี่ย โอ้เสียดายมากเลยครับ โอ้โหโดนกุ้งใหญ่ นี่ฮะ ผมนึกว่าปลาใหญ่ หลังขาดเลยสองตัวแล้วกุ้ง อันนี้ตัวแรกนะฮะอันนี้ตัวที่สองโอ้โหอย่างเสียดายเลยครับอย่างใหญ่ โอ้โหติดกล้ามเต็มๆครับนี่ครับ โอ้เสียดายเสียดาย โอ้ย โอ้โหเสียดาย ไม่น่าล้างเลยฮะนึกว่าปลานะครับโอ้โห มาดูปลารวมครับนะนะ หมายนี้ไม่มีแห้วนะปลารวมมาดูกันครับ นี่ฮะปลารวมครับ ไอ้พรมใหญ่หนึ่งตัวนะโอ้โหวันนี้ผ่านอยู่ฮะปลาตะเพียนใหญ่ตัว สวยงามครับ วัดกุ้งขาดไปสองตัวนะไอ้ผมใหญ่ฮะสวยงามครับ นี่ครับไอ้ผมใหญ่นะฮะที่ตกมาเมื่อเมื่อวานนะครับ ผลประกอบการนะฮะผบจัดให้ฮะจัดให้เลยครับ ผบบอกว่าเอาต้มยำน้ำข้นนะ ไอ้ผมใหญ่ ต้มยำน้ำข้นนะ เตรียมเครื่องไว้พร้อมแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับนะนะ
这次我真的睡着了。
นี่ครับ ผบจัดให้นะฮะ ปลาพรม ต้มยำปลาพรมนะต้มยำน้ำข้น โอ้โหพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟครับมามาครับ เนื้อเป็นก้อนๆนะฮะ นี่ฮะเนื้อเป็นก้อนเลยครับโอ้โห สวยงามเลยครับ นี่ครับโอ้โห ดูเนื้อนะครับโอ้โห ยอดมากครับ